สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโพธิ์ไทรรถไถซิ่งนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งอะไหล่แต่งของรถคันนี้ครับ รีวิวรถเจ้าของเองนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นำนั้นนะครับ กดติดตามให้นำ เบิ่งคร่าวๆ ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้เบิ่งว่ามีหยังแหน่ ราคาจักบาท สำหรับรถคันนี้ก็เป็นคูโบต้า L4018 นะครับ รถออกมาได้ประมาณ 5 ปีแล้วครับ เบิ่งส่วนในของแต่งเนาะ ตัวนี้นะครับ เป็นเสาธงสั้น ซื้อมาประมาณ 550 ครับ พร้อมผ้า ตัวนี้ใส่เป็นผ้าสีเขียว ยึดเกาะโดยเชือกศูนย์ เชือกมัดฟาง ส่วนต่อมาครับ เป็นข้อยืด 550 บาท แล้วก็ท่อเฮา 1,800 นะครับ ท่อเลส ได้ปลายนิดหน่อยอยู่ข้อต่อนะครับ สีม่วงเนี่ย ส่วนต่อไปก็เป็นกระจกนาซาครับ ตอนนั้นซื้อมาประมาณใบละ 80 บาทนะครับ แล้วก็ตุ๊กตามิชลินตัวละ กระจกนาซานี่ใบละ 130 นะครับ มิชลินนี่ตัวละ 80 ครับ 6 นิ้ว LED 300 ครับ เวลาเฮ็ดงานจั่งยามกลางคืนเนาะ ส่วนกระติกน้ำก็ซื้อหม่องใส่นะครับ อย่างดี ตัวนี้ตอนนั้น 550 บาท แล้วก็มาเบิ่งในส่วนของลำโพงเครื่องเสียง เวลาทำงานพอบ่เหงาบ่เงียบนะครับ ตัวนี้ซื้อมาตอนนั้นอยู่ราคา 1,400 บาทนะครับ ก็ได้ 3 ปีแล้วครับ ยังบ่มีปัญหาหยังอยู่ ส่วนต่อไปนะครับ เป็นเสาค้ำไทเทนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนั้นมันออกมาใหม่ๆ อยู่ 3,600 บาทนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ถืกแน่แล้วล่ะ ส่วนตัวนี้ 850 ตัวค้ำกลางต่างหากนะครับ ส่วนค้ำตัวนี้อยู่ 500 บาทครับ ผมซื้อเลสมาตัดเชื่อมเองนะครับ เชื่อมยึด ฮูยึดอยู่นี่นะครับ เผื่อใครสนใจอยากเฮ็ดเป็นแนวทางครับ แล้วก็ยึดใส่หม่องนี้ แล้วก็สุดท้ายเป็นเสาธง ตัวนี้ซื้อมาอยู่ 550 บาทคือกันนะครับ แล้วก็ส่วนภายในก็คันนี้ใส่สปริงซิ่งของชาติสปริงซิ่งนะครับ เบิ่งรอบเครื่องมันนะครับ สิพาเบิ่ง ดีของเพิ่นอยู่ดอกครับ รถก็ใจนานขาด น้ำมันก็ว่าแม่นประหยัดกว่าเก่าอยู่ รอบ 3,000 กว่านะครับ 3,000 ขึ้น สำหรับมื้อนี้ก็ผมพามาเบิ่งรถเจ้าของนะครับ คันนี้รถใช้งานคู่มื้อนะครับ รับจ้างพร้อมนะครับ พอได้เฮ็ด พอได้ใช้ไปเรื่อยๆ เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับผู้ใดมีรถไถอยากจะแต่งนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ